โอ้ย งามหลายพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพชรสมรทีวี มีอยู่โคโรนาโด San Diego California สหรัฐอเมริกาจ้า เพชรสมรทีวีดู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 สิ สวยมากอืมงานแต่งจะอยู่ golf course ตรงนี้นะจ๊ะ งานแต่งจะอยู่ golf course ตรงนี้ So beautiful huh? It's flying down. Maybe I pointing the camera at it so much and then it flew away. สวยงามมาก ๆ เลยจ้ะ ตรงนั้นเป็น Coronado Bridge จ้ะ อันนี้เป็นงานแต่งแบบคนฝรั่งจ้ะ
I see baby. I'm gonna go to the front.
ฮะ
I see baby.
Okay, okay, go, go. Who's baby? Go ahead, go ahead.
เดี๋ยวเอามานั่งอยู่โต๊ะตั้งนี่ก็ได้แต่ว่าเอาตั้งนี่มานั่งก็ได้ตัว
บ่เขาเป็นร้านอาหารได้นี่เป็นร้านอาหารเด้อนะ So beautiful, gorgeous. My goodness, it's so gorgeous out here. So beautiful. Yeah, look all over there. Oh, so beautiful. The wedding's gonna be, oh, here come butterfly again. Butterfly, butterfly, fly, fly away. งามอีหลี ผีเสื้อมาจ้า อุ้ยงามแท้ผีเสื้อตัวนี้มา โอ้ยแม่มาเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้แม่ มาเบิ่งเคนเนดีกินดองเด้อจ้าลูกชาย คนกลางแต่งงานจ้า The Break Dancer Kennedy Aeronatic จ้า สวยงามมาก ๆ จ้ะ Golf court. Get married in golf court is right there. We're gonna be walking. Oh my God, it will be so beautiful. อืม สวยงามมาก ๆ จ้ะ สวยงามมาก ๆ สวยงามมากๆนี่เล่นกอล์ฟอยู่ตรงนี้จ้ะอู้สุดยอดเลยจ้ะ อากาศดีมากจ้า อากาศดีมาก สุดยอดสวยสวยสวย สวยเสียจริงนะ งานแต่งจะอยู่ข้างในจ้ะ งานแต่งจะอยู่ข้างใน ตรงในนี้จ้ะ มาพี่แม่ แม่ป้าเพชรสมรจ้ะ แม่ป้าเพชรสมรจ้ะ ชุดสวยมากเลย ชุดสวยมากเลยเนาะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย สวยงามมากๆ อากาศดีเนาะ นี่เป็นร้านอาหารดิ เขาอยู่ทางหน้าหันก็ได้ but why Aaron tell us to come in the back? We could have stay in the front.
มันเฮาอยู่ข้างหน้าบ่
ทางหน้าก็รออยู่หันก็ได้เด้ but it's better to come here มันอากาศดีเนาะ โอ้ย งามเด้สุดเพิ่นจะเป็นงามเด้อ่ มีสีขาวกับสีนี้บ่เออสีนี้แหละงามนะ เพราะว่าเฮาเฮาเออเฮาเฮาบ่ได้เป็นอันนั้น สวยงามมากๆรถกอล์ฟจ้ะ จะแต่งอยู่สนามกอล์ฟนี่จ้ะ สุดยอดเลยจะแต่งอยู่สนามกอล์ฟ I don't know, they have seats assignment, but they haven't give us seats assignment. This one's inside the wedding. เก้าอี้ที่นั่งจะเป็นแบบนี้จ้ะงานแต่งจ้ะ จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ บาร์เทนเดอร์มันมี music ไม่เอาค่ะ อ่า เป็นที่ถ่ายรูปสวยจ้ะ ที่ถ่ายรูปสวยนะจ๊ะ โอ้ พระเอกหล่อจัง อือหือ หล่อจัง อาหาหล่อจริง คู่ใครนะ นิ้งเป็นบ้า <laughs> covering พุ่มพวงดวงจันทร์นิดหนึ่งจ้ะ covering พุ่มพวงดวงจันทร์นิดหนึ่งจ้ะ นั่นแน่ golf court golf court ตรงนี้นะจ๊ะต้องเอาแปดนาทีจ้ะ สนามกอล์ฟอยู่โคโรนาโดซานดิเอโกจ้ะ นั่นแน่ พ่อสอนลูกเล่นกอล์ฟจ้ะ หรือว่าโค้ชเราก็ไม่รู้ เป็นสนามกอล์ฟเขาจะแต่งกันอยู่ตรงนี้จ้ะเขาจะแต่งกันอยู่ตรงนี้เขาจะแต่งกันอยู่ตรงนี้ No pitching, no no chipping only.
แล้วพวกคนเข้ามาเข้ามาไม่ใช่
ฮั่นเด้
คนลาว
เขาแปลงตุบ่แล้ว คนลาวบ่มีมีแต่เฮา
อันนั้นมันแก้วหมด
มันเด็กน้อยหมด
เขาจะมาเองนะ
เอ้าก็มีบอกเขาเป็น reserve ให้มาต้องเป็น family.
I asked the lady. She said right now it's too early, but golf carts will take us out there.
อ๋อ right there.
Yeah, golf carts, and then they'll pick us up like somewhere over there.
And should we go over there then?
Um,
Stand over there?
Yeah, if you want to, or since we're still kind of early, you guys can stand here for a bit. I mean, I could take your picture.
Okay.
Maybe right here.
That's nice. Okay, I have two more minutes to go. Yep, it's nice. Yeah, let me take picture. We haven't take picture to stand up the whole thing.
Oh, okay.
Man, my feet hurt.
เอาพอ Oh, already?
Yeah. <laughs>
<laughs> You still have to dance.
I know. I'm ready to sit down.
<laughs> เอาพอถ่ายรูปให้กับมิเชลเด้ Turn into golf court.
Stay.
What a
What the? What is that? Panorama? <laughs> Pano.
Action.
Peace sign.
Wow.
<laughs>
Wow, look in the camera.
Oh, more? Okay, half there.
Cheese. Cheese.
Okay, beautiful.
Thank you.
Yay. Do you guys want some together?
Yes, please. Okay, มาพอ We have seven minutes already. Almost for that. อ้าวพ่อคือบ่เฮ็ดคืออยู่เรือน
I can see the bridge.
That's nice. Thank you. So beautiful. Can I take for by yourself or you want me take for you by yourself?
Um, no, it's okay. It's alright. Thank you.
No. You have two phone. You have Aaron's phone.
Hmm?
You have Aaron's <laughs> phone and Paul
Yeah, I guess he can't.
cannot go in there.
Yeah, I guess he can't hold anything.
No, because
His bag surprisingly holds a lot, so I think.
oh, that's good.
Yeah.
<laughs> That's good. Nice, very nice. There. Oh my God, everything got in there.
Disappear, yeah.
Yeah.
I like it.
Oh, see, they teaching. They
Oh yeah, golf.
teaching each other over there.
That's nice. I never
ขอบคุณมาก ๆ เลยจ้า เย็นสบาย เย็นสบาย สบายตาสบายใจจ้ะ ขอฝากเพชรสมรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อเด้อกราบขอบพระเดชพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเพชรสมรทีวี พบกันคลิปต่อไปกราบขอบพระเดชพระคุณจ้า